นะครับบรรยากาศที่นี่คือนี่มีน้ำด้วย ที่จริงนี้เป็นเมืองเมืองหนึ่งก็ว่าได้นะ ในนี้นะครับวัดนาคาเทวี คำว่านาคานี่ก็มาจากพญานาค นะอันนี้เป็นเจดีย์ ประวัติการเล่าขานเนี่ยมีมากมายอันนี้เป็นดวงข้าว นี่เป็นโบสถ์นะผู้ชมนะ เขาบอกว่ามีถ้ำนะ มีถ้ำหรือมี รู เนี่ยตรงเนี้ยนะที่เป็น ข้อสำคัญ นะและมีต้นไทรอยู่ด้วย เขาบอกว่าองค์พ่อพญานาคหรือ เจ้าปู่ย่านาคาเทวีเนี่ย นะท่านอยู่ที่นี่ นะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้หลังโบสถ์หลังโบสถ์ที่มีตรงนี้ขออนุญาตนะ เนี่ยตรงนี้นะครับขออนุญาต นะก็จะมี รูทะลุไป นะ